อะไรเนี่ยป้าฝนก็ตกเสื้อกันฝนให้ฉันก็ไม่มี
ป้าขอโทษจ้า
ขอโทษเหรอขอโทษแล้วมันหายเปียกไหมล่ะมาเช็ดกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไหนไหนเสื้อป้ามันก็เปื้อนแล้วเช็ดรองเท้าให้ฉันด้วยสิ
เฮ้อ วันนี้เพิ่งวิ่งได้แค่สองรอบเองแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ยไหนจะค่าเช่าห้องค่ากับข้าว
ป้าจุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ้าวคุณนุกวันนี้ทำไมถึงเดินมาล่ะ
อ๋อ ผมส่งรถไปซ่อมนะครับ วันนี้ป้าไปส่งผมที่บริษัทหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิป้าเป็นวินทำไมป้าจะไปไม่ได้ล่ะ
โอเคครับป้า
ไม่คิดเลยนะว่าป้าจะได้ไปส่งคนที่เป็นถึงประธานบริษัทดัง
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับป้า
ไปขึ้นขึ้นค่ะขึ้น หนูจะไปไหนจ๊ะ
ป้าเป็นวินเหรอ
ใช่จ้ะ
งั้นป้ารู้จักบริษัท แอล เค ที ไหม
อ๋อรู้จักสิจ๊ะหนูจะไปที่นั่นเหรอ
ใช่ หนูจะไปสมัครงาน ป้าไปถูกใช่ไหม
ไปถูกจ้ะหนูขึ้นมาเลย
เออป้า ไปบริษัท แอล เค ที นี่เท่าไหร่เหรอ
ยี่สิบบาทจ้ะ
ฮะยี่สิบบาท ทำไมมันถูกจังอะป้า
ป้าก็คิดราคานี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วใกล้แค่นี้มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก
คิดราคาแค่นี้เมื่อไหร่จะรวยล่ะป้า
ป้าก็ไม่ได้คิดเอารวยหรอกแค่พอมีกินก็พอแล้ว
งั้นหนูให้ห้าร้อยละกันถือซะว่าทำบุญ
จ้าจ้าจ้า
อะไรเนี่ยป้าฝนก็ตกเสื้อกันฝนให้ฉันก็ไม่มี
ก็ป้าไม่รู้นี่ว่าฝนมันจะตก
แล้วดูสิเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าฉันเปียกไปหมดแล้วอย่างนี้ เอช อาร์ เขาจะมองฉันยังไง
ป้าขอโทษจ้า
ขอโทษเหรอขอโทษแล้วมันหายเปียกไหมล่ะมันเช็ดกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
จ้าจ้า แต่ป้าไม่มีผ้าเลยอ่ะ
ไม่มีผ้างั้นก็เอาเสื้อป้ามาเช็ดก่อนสิ ใส่ตากแดดตากฝนจนจะเป็นผ้าขี้ริ้วอยู่แล้ว เอามาเช็ดกระเป๋าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จ้าจ้า
เร็วๆสิป้าอย่าชักช้าได้ป้าหนูรีบ ตรงสายด้วยป้า มันเปียกนะเห็นไหม
จ้าจ้าจ้า ดีจ้าแห้งแล้ว เออถ้าไม่มีอะไรแล้วป้าขอค่าโดยสารด้วยนะ
รองเท้าฉันมันก็เปื้อนนี่ ป้า
อะอะไรอีกจ๊ะหนู
ไหนไหนเสื้อป้ามันก็เปื้อนแล้ว เช็ดรองเท้าให้ฉันด้วยสิ
หนูมันเกินไปหรือเปล่าเสื้อป้าเอาไว้ทำมาหากินนะป้าเอาไปเช็ดให้หนูไม่ได้หรอก
ก็ได้ ป้าไม่เช็ดให้หนูก็ได้ แต่ป้าก็ไม่ต้องเอาเงินค่ารถละกัน
หนูมันแค่ยี่สิบบาทเองนะ
ถ้าป้าอยากได้เงินนะ ก็เช็ดรองเท้าให้ฉัน เอาไงป้า ถ้าป้าอยากได้เงินนะ ก็เช็ดรองเท้าให้ฉันสิ
ไม่ต้องหรอกครับป้าจุ๋ม รองเท้าของใคร ก็ให้คนนั้นเช็ดเองสิครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
นี่แกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
คุณครับ จ่ายเงินป้าเข้าไปเถอะครับ อย่าทำตัวเป็นขยะสังคมไปหน่อยเลย
แกนั่นแหละขยะ มายุ่งทำไม แต่ไม่เข้าเรื่องจริงๆ
สรุปหนูจะไม่จ่ายตังค์ป้าจริงๆใช่ไหม
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะจ่ายก็ต่อเมื่อป้าเช็ดรองเท้าให้ฉันเท่านั้น
แต่ป้าไม่ได้เป็นคนทำรองเท้าหนูเปื้อนนะ
จะไม่ใช่ป้าได้ยังไง ก็ฉันนั่งรถป้ามา แล้วรองเท้าฉันก็เปื้อน นี่ฉันไม่เอาค่าเสียหายเรื่องชุดก็บุญเท่าไหร่ละป้า
ตรรกะคุณป่วยดีนะ ไปตรวจสุขภาพจิตหน่อยไหมครับ
นี่นี่แกหาว่าฉันบ้าเหรอเฮ้ย เฮ้ย ฉันมาสมัครงานที่นี่ในตำแหน่งหัวหน้า ถ้าพนักงานกระจอกกระจอกอย่างแกมามีปัญหากับฉัน ระวังจะไม่มีที่ยืนในบริษัท
คุณครับ ผมว่าคนที่จะไม่มีที่ยืนในบริษัท น่าจะเป็นคุณมากกว่า
นี่แกพูดอะไรของแก
ผมคิดว่าผมคงไม่รับพนักงานที่ไม่เห็นใจคนอื่นอย่างคุณเข้าทำงานหรอกครับ
แกแกเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงกล้ามาพูดกับฉันแบบนี้
ก็คนที่หนูยืนคุยอยู่ด้วยเขาคือประธานบริษัทนี้
ประประธานบริษัท
ทีนี้คุณจะยอมจ่ายค่าโดยสารป้าเขาหรือยังครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายตอนนี้เลยค่ะ ป้า เอาไปหมดนี่เลย
ขอบใจนะจ๊ะ
เออเรื่องเมื่อกี้ท่านประธานคงไม่เอาเรื่องหนูแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องแค่นี้ผมไม่เอาเรื่องคุณหรอกครับ
ใครลงอกหน่อย งั้นหนูส่งเอกสารได้เลยไหมคะ
แต่ใช่ว่าผมจะรับคุณเข้าทำงานนะครับ เชิญคุณเก็บเอกสารไปสมัครงานที่อื่นเถอะ
เออคือ
คุณป้าครับ เชิญคุณป้าไปดื่มน้ำดื่มท่าข้างในก่อนดีกว่าครับ
จ้า
เออท่านประธานคะ ป้า ป้าช่วยหนูด้วย ตัวก็เปียก งานก็ไม่ได้ แถมยังเสียตังค์อีก เฮ้ย
ต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพัง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน